โย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งกับเกม GTA San Online เมือง LegendofRoleplay นะครับผมนะ นะอยู่กับพี่โซอี้คนเดิมนะครับ วันนี้มาทำอะไร
ขายเหรียญออนครับ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จะทำอะไรวันนี้ ไม่ <laughs> รู้จะทำอะไรวันนี้นะครับ
พาไปแอปเปิลแป๊บนึงได้ปะ
อะไรนะ
พาไปแอปเปิลหน่อยแป๊บนึง
Apple ไม่ทำไมอ่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเขามาจากไหนเขาเป็นผู้เล่นใหม่แล้วกันนะแล้วผมก็พาเขาไปเขามาขอยืมรถนะ ไม่มีรถไปฟาร์มก็เลย เอารถให้เขาไปนะก็เลยให้เบอร์เขาไว้ว่าเผื่อได้ถามอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ก็เลยมาทุกวันนี้เจอกันได้ 2-3 วัน 4 วันได้แล้วนะก็ชวนเขาแก๊งเขาก็ตอนแรกเขาก็ไม่อยากเข้าไม่อยากอันนี้หรอกแต่ทำไมไม่รู้ทำไมเขาอยากเข้าเขาก็เลยเข้ามาด้วยกันก็เลยมาถึงทุกวันนี้นะท่านผู้ชมประมาณนี้เนาะไปทำไม Apple อ่ะ
เอาไปเอาแฟชั่น
โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูของแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่ได้เล่นนานไม่ได้อัดคลิปให้ดูเลยว่าของเรามีอะไรบ้างแล้วอย่างเช่นบูมาร์ของเรานี่เราไม่มีแล้วนะตีของให้คนในแก๊งไปหมดแล้วนะอาวุธตอนนี้เรามีเอาพูดง่ายๆสมาชิกของเรามีอยู่12คนตอนนี้ขาดคนที่ไม่มีอาวุธอยู่2คนลืมไปคิดอะไรเพลินๆหน่อยแป๊บนึงคิดอะไรเพลินๆลืมเลย พี่ขายคิดอะไรอ่ะ <laughs> ตอนแรกผมว่าจะเข้ามาฟาร์มแบบชิวๆแล้วนะว่าจะไม่ได้อะไรก็เลยเข้ามาหาแล้วก็ชวนไปเล่นสายไฟนะท่านผู้ชมผมเพิ่งไปเล่นสายไฟมานะแล้วก็ได้สายไฟมาเยอะเลยแล้วก็เรื่องแก๊งของเราก็คืบหน้าอยู่นะ นะครับรอชมได้เลยน่าจะได้ขึ้นอยู่ละมั้งได้ขึ้นแน่นอนนะครับท่านผู้ชมว่าได้ขึ้นแน่นอนประมาณนี้อะไรอ่ะ280,000โอนมาก่อนน่าจะซื้อไอ้ลอยกระทงสีแน่นอนเลยส่งละ
อ๋อสวัสดีครั
อ๋อสวัสดีครับพี่แบร์
บ อ๋อสวัสดีครับพี่แบร์ เออมาทำอะไรครับนี่
เจอพี่แบร์ไอ้เหี้ยมาพาเขามาซื้อแฟชั่น
อ๋อโอเคโอเค
ใช่พี่แบร์ทำอะไรอ่ะฟาร์มใช่ไหมเนี่ยช่วงนี้ฟาร์มใช่ไหมเนี่ย
นี่ เออใช่หาตังค์เยอะนี่ไม่มีตังค์นี่
อ๋อโอเค
เจอกันนะไปก่อนนะเดี๋ยวไปมีงานต่อนี่
ครับผมครับผมเจอกันครับช่วงนี้ว่าจะฟาร์มเหมือนกันนี่
ได้แล้วเว้ย
น่ารักสุดเด้อเป็นไงชอบไหม
ชอบสวยดี
อ่า
ยืมรถหน่อยได้ไหมครับพี่
ไม่มีรถให้ยืมเลยครับ
ไปฟาร์มตังคืนหมาก่อน
อะไรนะ
ไปฟาร์มตังคืนหมาก่อน
ซื้ออะไรนะ
ไปฟาร์มตังคืนหมา
อ๋อหมาอะไร
หมาโซ
ไม่ใช่อ่ะ
เนี่ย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 ดูเนี่ยเห็นไหมเห็นหน้าเขียวๆไหม
เออว่ะมันเข้าไปได้ไหมอ่ะ390,000แป๊บเดียว
อี 390,000กับกุญแจอีกดอกหนึ่ง
ไม่สวยเอาแถวนี้ไม่สวยหาที่อื่น
มันมีหลายที่อยู่นะแต่จำไม่ได้
ไม่รู้แหละมันต้องได้อะที่อื่นต้องได้อะแถวนี้ไม่สวยเลยอยากได้แบบว่าเขตที่แบบว่าปลอดคนอะไม่อยากคุกคีแบบคนอะไรเงี้ยแบบไม่มีคนผ่านเยอะอะบ้านอะ ตอนนี้เงินในบัญชีผมมีไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำอ่ะท่านผู้ชมแบบไม่มีเลยอ่ะพอดีมีคนสูบตังค์นะท่านผู้ชมเนาะคนที่ยืนอยู่ตรงนู้นแหละฟ้าๆน่ะ สูบตังค์ <laughs> นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เงินไม่เหลือเลยเดี๋ยวขอฟาร์มก่อนแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะประมาณนี้คลิปนี้น่าจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะมีแต่ฟาร์มอย่างเดียวนะคิดว่ารถคันนี้ก็เก็บแล้วดีกว่าคันนี้เก็บยัง
จะให้ทำช่วยหรือเปล่าหรือยังไงถ้าทำช่วยเดี๋ยวจะกิฟให้เก็บออโต้กันเลย
ไม่ต้องช่วยหรอกยืนเฉยๆก็พอ <laughs> ไม่ต้องช่วยหรอกยืนเฉยๆก็พอ
เอาผีเสื้อไปใส่ด้วยกันไหมเดี๋ยวจะซื้อเดี๋ยวจะหาซื้ออีกอันหนึ่ง
ไม่เอาอ่ะแพง
เจอคนถ้าสมมติว่าเจอคนขายถูกมันก็200,000เอง200,000 300,000เอง
เหรอ
นี่ได้มา280,000
อันนี้ก็ดีไป จะซื้อผีเสื้อให้ด้วยอะไรเนี่ย <laughs> มันไม่ใช่ถูกๆนะไอ้เนี่ยเดี๋ยวไอ้ลอยกระทงสีเนี่ยไอ้ผีเสื้อนี่ท่านผู้ชมมัน400,000กว่าเลยนะไอ้ที่เขาซื้อได้น่ะมันเท่าไหร่นะเมื่อกี้ซื้อเมื่อกี้ มัน280,000อันนี้ก็ถูกไปนะท่านผู้ชมปกติมัน400,000เลยนะเว้ยอันเนี้ยแพงนะจริงๆโอเคเดี๋ยวขอฟาร์มสักรอบหนึ่งแล้วกันนะท่านผู้ชมไม่ได้ถ่ายให้ทุกงานนะอาจจะถ่ายบางช่วงแล้วกันที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวครับท่านผู้ชมเราก็จะไปรถไฟกันนะครับรถไฟมาไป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 มาทั้งทีแม่งอ่านให้คนดูดูหน่อยนะ
เฮ้ย มีอยู่สองกล่องเอาปะล่ะคนละกล่องคิดว่าไหวปะล่ะ
หนูเปิดกล้องเหลือง
ช่วยหน่อยนะช่วยหน่อยนะคนข้างหลังช่วยหน่อยนะ
มันจะได้ไหมเนี่ยมีอยู่สี่กล่อง
พี่ชายไป
ช่วยได้ไหมเราก็เคยเจอกันนะ
ได้
ได้เลย
ได้เลยจัดไปน้องคุมกันให้หน่อยเด้อ
เดี๋ยวผมกัน
<laughs> เป็นไงผูกมิตรผูกมิตรไว้ก่อน
ไปเจอเขา
อะไรนะ
ไปเจอเขาที่ไหนไปเจอเขาตอนไหน
เจอตรงอันนี้ไงเพชรไง
อ๋อ
ใช่เขาก็ให้มาแล้วก็ไปขอเงินแดงด้วยเขาก็ไม่เอาเงินแดงเขาก็ให้มาเลยเขาแต่เขาบอกว่าเขาไปเล่นเฉย
<laughs> ไปจบที่เลยเหรอไปจบที่อะไร
ๆไม่รู้เหมือนกันไปตีเล่นมันบอกว่าไง
ในตู้มีอยู่10กล่องมั้งเอาไว้เล่นแอร์ไงใช่เดี๋ยวหมามันจะไม่มีเล่นก็เลยไม่อยากใช้ก็รู้สึกไร
10 กล่องเลย มาเลยเหรอ
หมาที่น่ารักมากๆแล้วดูตัวเองเบิกรถดิโอ้ไม่ดูเลยตัวเองอยู่ข้างใน
อ๋อมันออกมาได้ไง
ก็บางครั้งมันเผื่อมันจมดินไง
เออ
พวกนี้พวกนี้เคยจมไปตรงนั้นเห็นไหมไอ้แดงๆอ่ะนี่ออกไม่ได้เลยนะเว้ยเนี่ย
ใช่เหรอมันออกไม่ได้ตรงเนี้ย
ใช่มันออกไม่ได้เลยไอ้แดงๆอ่ะอยู่ข้างในอ่ะ
อ่า
แม่งทับ report ไปแอดก็ไม่สนใจอ่ะแม่งรีเกมเลยติดคุกเลย
หนู
เรื่องนี้น่าจะแบบว่าให้เวลาหมดแล้วค่อยรีเกมคิดไม่ทัน
อืมอยู่ฝั่งไหนคิดว่า
ไม่มีกระเป๋าจะเต็มว่ะฝั่งนี้แหละเมื่อมันไปฝั่งนู้นทั้งสองอันทั้งสองอันแล้วไงชัวร์10%ไปไหนอ่ะ
ขับรถเล่น
อ๋อ
น่าจะมีคนอยู่ฝั่งนู้น สมุนเราอยู่ไหนวะ
ไม่รู้คันแดงๆอ่ะ มันแล้วนี่ไงอยู่ฝั่งไหนอ่ะ
อยู่ฝั่งนู้นก็ว่าแล้วไอ้เหี้ย
ฝั่งนี้ป่ะ
โจกก่อนจะเป็นอะไรไปล่ะลงได้ไหมน่ะ
ลงได้อยู่แต่ไม่เกือบตกไม่เข้าใจตัวเองชอบจอดรถแบบเนี้ย
ก็มันรีบอะได้ก่อนชัวร์เว้ยไอสัตว์ได้ไหมไอเฮียตกไปแล้วไอ้โง่
ไม่ได้ขึ้นขึ้นขึ้นบนจดจกเลย
แรง ปกติแรงจริง
ไม่ได้ที
เอ็มเอาแก๊งขาวไอ้แก๊งเสื้อขาวเพื่อนแก๊งเสื้อขาวเพื่อนแก๊งเสื้อขาวเพื่อนเขาไม่รับจบเพื่อน
ได้ไหมอะ
ไอ้น้องกูโดนทำร้ายร่างกายว่ะไปตีแก๊งได้ปะวะ
ไม่หมดแล้วขับไป
เฮ้ยจกได้อีกเหรอ
ก็ไม่เข้าใจ
แก๊งมันตีประชาชนก่อนได้เหรอ
แจ้งใบหน้ามึงอ่ะมันให้ตีกันในควายเหอะเหี้ยอะไร
ได้แล้วอะ โอ้ยมึงจะชนกูตะแปะอะไรเนี่ยสัตว์เอ้ยกูตกอ้าวเหี้ย
ได้รถไฟมานิดได้รถไฟมาสั่นอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ด้านล่างเลยอะ
เดี๋ยววิ่งไปไปนึง
รถไปเบิกรถแล้วด้วยพี่รถไปเบิกรถได้หน่อย
ได้มานิดเดียวเองอ่ะ
เฮีย รถหายไปไหนอะรถอยู่ด้านบนเหรอ
ไม่เห็นนะ
เฮ้ยรถกูไปไหนวะ
เบิกตรงนี้ได้เบิกตรงนี้เบิกตรงนี้รถอ่ะ
เออว่ะบอกตรงนี้ได้นี่ว่ะ
เนี่ยนะ
นี่ไงใช่กูมีรถหนึ่งคันอยู่ที่ไหนรถกูล่ะ
เก็บรถดิ
แต่มันขโมยรถกูไปวะ
ตามต่อ รอไหมเรารอเก็บอีกรอบไหมเพื่อมันได้
อันนี้
5 นาที
อันนี้เก็บไปแล้วใช่ไหม
<coughs> เก็บไปแล้ว
ไปดีกว่า แค่นี้ก็แค่นี้พอ
เต๋มึงเอามาแม่งให้หน่อยดิ
ชนแม่งเลยชนแม่งเลยเช็ค FPS แม่งเลย
เหมียวอะ
โคตรเหลือนอ่ะ
เดี๋ยวก็หาเรื่องอีกเออ
ไม่กอปตีสองทีสามทีแม่งลดเลื่อนลดลดแบบนี้เลยอ่ะทีสองที25โคตรแรง
แรงอะดิ
เช็คดิน่ะ
อันนี้ก็จะเช็คอย่างเดียวเลยอะไร
ยืน
ฮะ คุณ
ยืนยืนกลางถนนไงแต่ไม่รู้เรื่องไง
โอ้มันจะเลื้อนเกินไปละคุณนี่เมื่อกี้อยู่ไหนนะอยู่บัวใช่ไหม
เช็คหมดอ่ะ เดี๋ยวละไปเก็บของกันไหม จกได้สามรอบรถไฟหมดสามรอบไอ้เนี่ย
ได้มาเท่าไหร่มันไม่ได้ดู
ได้สายไฟ มาสองเงินแดงมาร้อย
มันคุ้มจังเลยอ่ะมันได้ง่ายเกินเว้ยอันนี้ตรงเนี้ย
มีปูนไหม
ที่อื่นแม่งได้โคตรยากกว่าจะได้มาก็ต้องตีกันอีก
อืม แต่ก็ไม่เห็นตีเลย
ใช่ไง ดวงดีเกินคนไม่เอาเมาอ่ะ
มีปูนไหมเอาปูนมา ครับกินเจม
ไปกันเลยเก็บขัง3 นาที
ไปก็ต้อง
จะคาบอะไรอ่ะ
เอ้ยลืมครับครับกินเจมไง
คุณเจมส์จะคาบอีกแล้ว
ใช่
เออมันคาบได้นี่หว่าเรามีของคาบแล้วด้วยว่ะ
ตัวเองมีของเงินแดงตัวเองก็มีนี่นี่เก็บเงินแดงครบ300นี่ก็เอามาครับเพราะมันมีของงานดำอะ
มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่วะ
โอ้ ยสวยอ่ะดูดิเขาน่ารักเลย
ได้เงินแดงมา109โอ้ย190กัญชาสอง
ได้เงินแดงมา
สายไฟสอง
ได้แต่ได้สายไฟมาสองเงินแดงร้อย
น้อยจังวะตานี้
เพื่อเบบี
ร้อนว่ะ ทำงานนี้เสร็จ
วงแหวนจีน คืออหย่าง
ฮะ อะไรนะ
วงแหวนจีนวงแหวนจีน
วงแหวนจีนก็เป็นวงแหวน อยู่มันจะเป็นกระเป๋า ใช่ อยู่ข้างหลังมันจะเป็นกลม
อืม
ๆใช่
คันเนอร์ แต่ว่าเอาไว้กันปีกเทปอะเอาไว้กัน
ฟาร์มเสร็จรอบนี้ว่าจะไปอาบน้ำอะ
ดูท่าวิ่งดี
ร้อนว่ะ อยู่ก็ร้อนเฉย
ท่าวิ่งก็น่ารักเลย ขายกุญแจบ้าน2M แม่มึงอ่ะไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ขายกุญแจบ้าน2M
อันเดียว 2M
อืม มันใช้กุญแจตู้หนึ่งแล้วก็อะไรไม่รู้อีกอันหนึ่งอ่ะลืมดู
อ๋อกุญแจบ้านใช่ไหม
ใช่มันต้องใช้กุญแจบ้านด้วยไงไปซื้ออ่ะ
อืม
เพราะมันต้องใช้กุญแจบ้านตั้งรหัสไม่รู้อ่ะหมอเขียวบอกมาอย่างเงี้ยเพราะว่าเมื่อคืนนี้ถามหมอเขียวอยู่ว่าแม่กุญแจมันเอาไว้ทำอะไรแล้วหมอเลยว่าต้องรอแอดเอาบ้านลงแล้วพอมาวันนี้แอดเอาบ้านลงอ่ะ
อืม
ไม่ให้เวลากูฟูฟาร์มเลยเพิ่งรู้
โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอฟาร์มก่อนแล้วกันระหว่างนี้ถ้ามีกิจกรรมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแล้วกัน
ไม่สามารถ
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้สายไฟเอ้ยไม่ใช่สายไฟ <laughs> ร้านเพชรประชาชนมานะ
โอเค
แล้วก็น้องสาวเราก็มาแล้วด้วย
พี่จ๊าบพี่จ๊าบแอปเปิลเพจพี่จ๊าบ
ป่ะ
อยู่แอปเปิลอ่ะ
แล้วหนู
นี่ไงก็
พี่โซก็อยู่แอปเปิลหนูอยู่อีกที่หนึ่งเลยแล้วหนูไปรอนะ
เข้ามาสิ สายไฟมาทั้งทีน้องสาวกูก็มาทั้งทีมาดิ
ไปปล้นรถไฟมาเมื่อกี้อ่ะฮาริ
ใช่เหรอที่โอ้หนูเห็นหนูก็ว่าอยู่มันคืออะไรอะไรซ่อมไฟอะไรไม่รู้อ่ะแล้วหนูไม่ได้ไปหนูเข้ามาหลังอันนั้นพอดีเลย
รถไฟ
หนูก็เลยถามหนูก็เลยไปหาลูกชายเป็นหมอหนูก็เลยไปถามว่ามันคืออะไร
แต่ซ่อมไฟถ้าสมมติว่าตอรอเยอะน่ะ ก็น่าจะโดนจับน่ะ
ไอ้ตรงไหนไอ้ตรงที่มันเป็นรถไฟอะนะ
อืม
อือหือ
ตอนเราไม่เยอะไง
โจนเองเถอะ
ตอนเรามีนิดเดียวเองนะเมื่อเช้านะเมื่อตอนบ่ายอะ
ใช่เหรอ
เที่ยงเที่ยงไปบ่าย
มีคนเดียว
เออมันไม่ on อะเขาไม่ on เขาไป on ช่วงดึก
ฟาร์มเสร็จถ้าตำรวจเยอะ
ปล้นร้าน
ไปปล้นก่อนหนูไปปล้นก่อนหนูจะเอาเงินแดงอยากได้เงินแดง
แบบก่อน
โอ้จะเอาขึ้นอาวุธและจะเอาเงินแดงเก็บเงินแดงไว้เตรียมอาวุธแล้ว หนูบอกว่าเมื่อก่อนหนูไม่เป็นคนอย่างนี้นะ <laughs> เมื่อก่อนความเงินขาวอย่างเดียว
มีเงินเท่าไหร่ตอนเนี้ย
เงินในไหนเงินแดงหรือว่าเงินอะไร
เงินเขียวตอนเนี้ยทั้งหมดอะ
เงินเขียวมี หนูเพิ่งเบิกไปตีอันนั้นอะเบิกไปครับ เขาเรียกว่าอะไรนะคาแฟชั่น เมื่อเช้าไปประมาณ ไม่เยอะหรอกเท่าไหร่ไม่รู้
ตอนนี้มีเท่าไหร่
ยึดติดตัวอยู่30,000บัญชีมีเท่าไหร่วะ
ถึงแสนไหมถึง250,000ไหม
ถึงประมาณ200,000มั้งหนูไม่มีอาวุธหนูมีอาวุธหนูจะถืออาวุธขู่เขาเหมือนพี่แจ๊คมินทำ
โอ้ยว่าไอ้เหี้ย
จะทำแบบนี้อะ
วิ่งไล่
โอ้ยทำไมหนูมาที่เดิมตรงนี้อีกแล้วล่ะ
วิ่งไล่ไม่พอเลย
พี่เอ๋ยกำลังทำไอ้ต้นมันเขียน
เฮ้ย พี่อีกแล้วปะเนี่ย
ใช่ไงยังไงสิ
เออเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้
อ๋อ
เดี๋ยวผมไปที่อื่นละ
มันมีคนไหมเนี่ยมันกลัวมีคนแอบว่ะ
เออพี่เช็คดีๆนะ
อ่า
โดนมาต้องวิ่งเสียกะบอกเลย
คนที่เคยมาเล่นน่าจะรู้มั้ง ไม่กล้าเล่นกับไอ้คนนี้เลยอ่ะ แล้วหนูกลัวโดนเหลี่ยมจับ
น้องพูดถึง สองมาชิ้นอ่ะ
เอ้า
ปล่อยเขาตีกัน
โดมเริ่มแล้วเก็บดีมึงเก็บดีอ่ะ
โดม โดมปิดแล้ว
โอ้ยเวียนหัวว่ะพี่ในโรงนี้มันตีแรงใช่ไหม
ได้แล้วดิมันเก็บมันเก็บมันไม่เช็คเลยอ่ะ ได้สองอันเลยชิวๆอ่ะบอกเลยโคตรชิวอ่ะ
หนูไม่ชิวพี่หนูไม่ชิวหนูไม่ชิวหนูโดนอะไรกระตือ
เงินแดง61
เจ้าก็ชิวโพดอายเอ้ยเจ้าก็แล่นมาเจ้าก็แล่นเก็บแล้วเนาะเจ้าบ่ชงบ่เช็คเลย
หนูต้องให้เขาอ่ะหนูไม่ให้เขาหนูอะตายเขาแม่งวิ่งไล่เลยอ่ะ
มอนว่า
เดี๋ยวหนูมาเอาคืน
อีกสามอันแล้วก่อนเออเอยถ้าไม่เค็มเอ้ยจะดันเพื่อ
เออรถบัสเออ
เฮ้ยแล้วมันจมดินน่ะเห็นไหม แม่งอืม
เสร็จยังขึ้นมาเออเช็ค FPS อ๋อจะบินไหมเนี่ย อะไร
ไม่รู้เรื่องเลยทำอะไรไม่รู้ ไปเล่นไปเล่นไปก่อนเลยซ่อมไฟมา
โอ้ย
ซ่อมไฟมาโว้ย ไปแอบเหมือนเดิมโว้ย
ไปไปตรงเดิมตรงเดิมเดี๋ยวจะไปตรงนู้นไปตรงนู้นต้องถอดปีกนะอยู่นี่อยู่นี่ไหมไปอยู่ตรงนู้นมันอันตราย
อันนี้มันได้ไปวะเนี่ยตัวนี้มันก็แอบไม่ได้อยู่ดี ฉันก็มีหัวใจที่ไม่เป็นคนทั่วไป
โอเคครับท่านผู้ชมก็ลืมอัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะ สายไฟอ่ะก็ได้มาอยู่นะครับ มันไม่มีใครเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ ได้มา2อันเลยสายไฟนี่สายไฟประชาชนเนี่ยเราสามารถเก็บได้2ครั้งนะครับท่านผู้ชมแต่เสียดายแม่งลืมอัดให้ดูตอนนั้นผม stop ไว้ไงใช่ผม stop ไว้ลืมอัดให้ดูนะครับท่านผู้ชมขอโทษด้วยจริงๆนะต้องขออภัยด้วยจริงๆสิ่งที่เราได้มาก็คือสายไฟแล้วก็เงินแดง นะครับท่านผู้ชมประมาณนี้ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับไม่ได้ถ่ายให้ดูนะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป story จะเป็นยังไงต่อไป ก็ขอติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับโอเคครับ บ๊ายบาย